ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
วันพุธกลางสัปดาห์แล้วฮะทุกคนแล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัศนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special นั่นเองครับวันนี้นะฮะจะมีข่าวบันเทิงอะไรร้อนๆรออยู่บ้างติดตามกันเลยดีกว่าครับ เกิดเหตุการณ์สุดช็อกครับเมื่อเด็กอายุ 14 ปีได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงบุคคลในศูนย์การค้าสยามพารากอนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บขณะที่ในวันเดียวกันนั้นนะครับทางช่อง 3 ก็ได้มีการจัดงานกิจกรรมเปิดวิก 3 ละครครึ่งปีหลังรวมนักแสดงซุปตาและเหล่าแฟนคลับไว้มากมายและเมื่อทราบเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทางผู้จัดงานก็ได้ตัดสินใจยกเลิกกิจกรรมดังกล่าวออกไปด้านนางเอกสาวเบลล่ารานีครับที่เดินทางไปร่วมกิจกรรมเปิดละครพรหมลิขิตนั้นก็ออกมาแจ้งข่าวว่าเธอนั้นปลอดภัยดีพร้อมกับแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสียและร่วมไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตรวมถึงส่งกำลังใจให้กับผู้รับบาดเจ็บทุกคนส่วนด้านลีเดียและก็แมทธิวนั้นนะฮะที่กำลังจะมีงานเปิดตัวรายการในวันนี้ 4 ตุลาคมก็มีการประกาศแจ้งเลื่อนการจัดงานออกไปพร้อมกับร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยขณะที่สาวจิ๊บปกฉัตรซึ่งได้เดินอยู่ในห้างพารากอนด้วยนั้นเธอก็ออกมาเปิดคลิปเล่าเหตุการณ์ว่าตอนนั้นเธออยู่ในห้างได้ยินเสียงปืนจากนั้นเห็นคนวิ่งตนเองจึงตัดสินใจกลับไปที่รถซึ่งเธอนั้นปลอดภัยดีและเธอเล่าต่อครับว่าตอนนั้นเป็นห่วงทุกคนมากๆใครอยู่ที่พารากอนก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยยังมีสาวเชอเอมชยาธนุชนางงามจากเวทีดังครับก็ออกมาโพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ดังกล่าวครับว่าอยากขอความร่วมมือทุกคนไม่เผยแพร่ภาพบัตรประชาชนที่คาดว่าเป็นของผู้ก่อเหตุเนื่องจากผู้ก่อเหตุนั้นยังเป็นเยาวชนและไม่มีการยืนยันว่าบัตรใบดังกล่าวนั้นเป็นของผู้ก่อเหตุจริงและอาจทำให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบหรือเป็นการให้แสงแก่บุคคลและโยงไปถึงคนรอบข้างผู้ก่อเหตุได้เอมไม่อยากให้มีการขุดประวัติใบหน้าของผู้ก่อเหตุก็เพราะว่ามันอาจจะกระทบต่อคนที่มีชื่อนามสกุลคล้ายกันในกรณีนี้เราควรใส่ใจกับแรงจูงใจต้นเหตุของพฤติกรรมและที่มาของอาวุธมากกว่าเพื่อศึกษาป้องกันและทำความเข้าใจปัญหาให้ได้มากขึ้นนอกจากนี้นะครับยังมีค่ายดังคนบันเทิงอีกมากมายครับต่างร่วมกันแสดงความเสียใจและอาลัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านทางแฮชแท็กพารากอนแฮชแท็กเด็ก 14แฮชแท็กอาวุธปืนทางทีมข่าวคมบันเทิงก็ต้องขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วย